สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว The Sims FreePlay ทุกๆ คนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาทำ quest สภาพอากาศกันนะคะ ซึ่ง quest นี้นะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศภายในเมืองหรือในบ้านของเราได้นะคะ ว่าเราอยากจะให้เป็นโหมดพายุ หิมะ ฝนตก หรือว่าตอนเช้าตอนกลางคืนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาเริ่มทำในข้อแรกกันเลยนะคะ quest สภาพอากาศนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ แบบที่เพื่อนๆเห็นที่หน้าจอตอนนี้นะคะ ถ้าใครมี quest นี้ก็มาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ในข้อแรกเขาบอกว่าให้ซิมเนี่ยไปกดที่กล้องนะคะ กล้องเนี่ยจะอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่สวนแล้วก็เรียกซิมมานะคะ โอเค ตอนนี้เราจะกดที่ map นะคะ แผนที่เมืองนะ พอมาแผนที่เมืองแล้วนะคะ ก็ให้เข้ามาที่สวนสาธารณะนะคะ มาถึงสวนแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เรียกซิมมาหนึ่งคนนะคะ โอเค พอมาถึงสวนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ย ให้ซิมมากดที่กล้องนะคะ กล้องดูดาวตัวนี้นะคะ
Kazawa ski.
โอเค จากนั้นก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ สิบเอ็ด เอ็กซ์ พี นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรอนะคะ เราก็จะข้ามไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
Ha Ritzel!
เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เราอะคุยกับเอเลี่ยนนะคะ เอเลี่ยน เอเลี่ยนอยู่ไหนอะ อืม เขาน่าจะอยู่ที่บ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราให้ซิมกลับบ้านก่อนนะคะ โอเค คุณเอเลี่ยนเนี่ยก็อยู่ที่บ้านเราจริงๆนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะคลิกที่เอเลี่ยนตัวนี้เลย
Mmm, Glash.
แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ ยี่สิบสอง เอ็กซ์ พี ค่ะ
Beso Getsa, Vajuje Upadawa. Berkey Nervna,
ข้ามเลยนะคะ
Fondaglarn.
โอเค ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคุยกับมนุษย์ต่างดาวนะคะ คุยกับเอเลี่ยนเนี่ยจนกว่าจะได้เป็น friend เป็นเพื่อนกันนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปคุยกับเขาบ่อยๆนะคะ แล้วก็ be nice ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่สวนสาธารณะนะคะ กลับไปที่สวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เรียกซิมมานะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เขาบอกว่าอันนี้เขาให้เราเนี่ยไปกดที่กล่องนะคะ กล่องที่อยู่ในสวน ให้เพื่อนๆนะคะ กดที่กล่องนะคะ กล่องนี้นะ แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ นี่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เอ็กซ์ พี นะคะ
Nepi Grau Grau. Renje.
ขอข้ามไปเลยนะคะ
Weeba Dorka.
โอเค ต่อไปเขาบอกว่าให้เราเนี่ยคุยกับเอเลี่ยนนะคะ จนกว่าจะได้เป็น best friend นะคะ โอเค คุณเอเลี่ยนก็น่าจะอยู่ที่บ้านเรานะคะ ตอนนี้เราก็ต้องกลับบ้าน นี่นะคะ เอเลี่ยน อืม อยู่ในบ้านเรา นั่งโซฟาสบายใจเฉิมเลยนะคะ เราก็ be nice ไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าจะ be funny ข้อไหนก็ได้นะคะ ยกเว้นข้อสีแดงๆเด้อ
Hibney Nerd Verz.
โอเคคุยไปเรื่อยๆค่ะ
Uh uh. Hixa Duba. Kinia. Ha ha. Booties.
เหมือนจะเมื่อยเนาะ คุยเสร็จก็รีบนั่งเลย
Hixa Duba. Kidney Nerd Verz. Gora Brip.
คุยต่อไปค่ะ จนกว่าจะได้เป็น best friend นะคะ นี่ก็เดินข้ามไปทั่วบ้านเลย
Kidney Nerd Verza. Ha ha. Ritzel. Nepi Yekabu. Kidney Nerd Verza. Ha ha. Booties out. Kidney Nerd Verza. Hixa Duba. Gora Brip. Ha ha. Ritzel. Ha ha. Booties.
Hibney Nerd Verza.
ให้เพื่อนๆสังเกตหลอดสีเขียวๆนะคะ ตรง Good Friend นะคะ
Neppy Yekaboo.
กำลังจะเต็มแล้ว นะคะ ถ้าเต็มก็คือเป็น
Ha ha! Ritzel!
Best Friend เลยนะคะ
Hibney Nerd Verza! Ha ha! Ritzel! Ipauta Ha ha! Booty Zog! Hixa Duba! Ha ha! Booty Zog! Hibney Nerd Verza! Now habas Hixa Duba!
เรียบร้อย ผ่าน quest นี้ไปแล้วนะคะ อุ้ย ผ่านข้อนี้ไปแล้วนะคะ สำหรับข้อต่อไป อึ๊บ ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไป search อินเทอร์เน็ตนะคะ
Bezadorna Bondaclam.
เพราะฉะนั้นเราต้องไปคลิกที่คอมพิวเตอร์นะคะ โอเค
Oh.
และก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ สามสิบสาม เอ็กซ์ พี นะคะโอเค เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยนะคะ
Hibney Nerd Verza!
อืม ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคุยกับมนุษย์ต่างดาวเหมือนเดิมนะคะ อืม เอเลี่ยน เอเลี่ยน ติดมนุษย์ต่างดาว โอเค
Ah.
คลิกที่เอเลี่ยนนะคะ แล้วก็ให้ใช้คำสั่ง be nice ค่ะ
See, Zimbo your
ข้ามเลยนะคะ
Hixa Duba!
ในข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยซื้อของพวกอิเล็กทรอนิกส์นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
Ah.
โดยให้ใช้เงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ซิโมเลออนนะคะ โอเค ได้เลย เพราะฉะนั้นเราคลิกที่รูปเก้าอี้กับโคมไฟนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกรูปรีโมทนะคะ จะซื้ออะไรดีนะหืม
To be Cludot Dig. Ha ha. Bezadorna Bondaclam.
หนึ่งหมื่นเลยเหรอ
Whoa!
โอเค เดี๋ยวจะขอซื้อพัดลมแล้วกันนะคะ พัดลม แล้วก็ นี่ อันนี้ก็พัดลมเหมือนกันนะคะ เอาพัดลมตัวนี้ เอาไว้ในห้องเบบี แล้วก็เอาอีกสักตัวหนึ่งนะคะ เอาไว้ในห้องของเราเอง
Glash.
เรียบร้อยค่ะ ในข้อนี้เขาบอกว่าให้เราปลูกต้นไม้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้นไม้ต้นนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ โอเค บ้านเรามีที่ปลูกต้นไม้นะคะ โอเคนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่แปลงผักนะคะ แปลงปลูกผักแล้วก็ให้เลือก ปลูกผักชนิดไหนก็ได้นะคะ ที่มันมีเนี่ยค่ะ รูปเหมือน สัตว์ประหลาดนะคะ นี่ ปลูกกระหล่ำก็ได้นะคะ นี่คลิกเลย โอเค เดี๋ยวเราจะผ่านไปเร็วๆเลยนะคะ
Ha ha! Ritzel!
โอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกที่สีเขียวๆนะ นี่ โอ้ my god สยอง สยองขวัญมาก เสร็จเรียบร้อยนะคะ
Hit!
ทีนี้ก็ให้เราเนี่ย ใช้คำสั่งนี้นะคะ หกสิบเก้า เอ็กซ์ พี นะคะ คลิกที่สัตว์ประหลาดนะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งนี้เลย
Buddha.
อืม
Oh, ah, beat. Ah, ah, ha!
ถ้าเป็นคนจริงๆคงไม่เหลือแล้วมั้ง
Oh, save my bone!
อืม สตรองมากแม่ โอเค
Ah!
ขอข้ามเลยนะคะ
Oh, Pixaduba!
ต่อไปเขาบอกว่าให้เราไปอ่านหนังสือนะคะ โอเค เราก็มาคลิกที่ชั้นวางหนังสือ และก็ให้ใช้คำสั่ง อืม แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เอ็กซ์ พี นะคะ สีขาวๆนี่นะ เดี๋ยวยังไงขอข้ามเลยนะคะ
Ha ha! Booty's
ข้อนี้คุยกับคุณเอเลียนเหมือนเดิมนะคะ คุณเอเลียนอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ โอเค คลิกที่เอเลียนนะคะ
Uh-uh.
แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ สิบหก เอ็กซ์ พี นะคะ อืม
Easty, Mooby, Derpala Lose, Tate Blair, Pixaduba!
ด่ากันเลย อ๋อ
Ha!
ข้อต่อไปเขาบอกว่าวูฮูค่ะ อืม ซิมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เขาไม่มีแฟนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้เสียเวลากับการ ไม่ใช่ว่าซิมอยู่ดีจะจับมาวูฮูกันได้นะคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยขอออกไปบ้านเนี่ยที่มีสามีและภรรยานะคะ
Doobie Pluta
จะได้ทำข้อนี้ง่ายๆนะคะ
Keeg. Ha ha.
นี่สามีภรรยาเขาอยู่บ้านหลังนี้นะคะ
Mmm, Dag.
ในการทำข้อนี้ขอใช้สามีภรรยาคู่นี้แล้วกันนะคะ
Hmm.
โอเค ภรรยาเขาอยู่ที่ไหนเอ่ย
Hmm.
ซูจิน คุยกับลูกอยู่นะคะ โอเค แล้วก็ให้คลิกที่ผู้หญิงนะคะ ใช้คำสั่งวูฮูค่ะ เดี๋ยวขอข้ามเลยนะคะ พอเรากดวูฮูเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะไปที่เตียงนะคะ แล้วก็ทำการจูจีกันนิดหน่อยนะคะ ข้ามเลยนะ อืม เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เขาบอกว่าให้เราเนี่ยนอนพักผ่อนที่เตียงนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปที่ซิมตัวเดิมนะคะ บ้านหลังนี้มันหลังใหญ่เวลาทำ quest แล้วชอบ lag นะคะ
Ah.
กลับไปหาซิมเราเหมือนเดิมนะคะ
Zabu. Hmm.
แล้วก็ให้นอนที่เตียงนะคะ เดี๋ยวเราจะปลุก
Ah, Kamuza.
ลูกให้ตื่นก่อน โอเค ไปค่ะคุณแม่ กดที่เตียงนะคะ แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ แปดร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ พี ค่ะ
Zabu. Hmm. Subu.
กดข้ามเลยนะคะ
Hmm. Hixaduba!
ต่อไปเขาบอกว่าให้คุยตลกนะคะ
Vesadorna Badaklam.
เรื่องตลกกับคุณเอเลี่ยนนะคะ
Tubi Cluda
แล้วก็ไปคลิกที่เอเลี่ยน
Sieg.
แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ สิบหก เอ็กซ์ พี นะคะ
Kamuza. Ugh.
โอเค
Wee! <laughs> Booty's up.
ในข้อนี้เขาบอกว่าให้เราเต้นนะคะ ที่เครื่องสตูดิโอนะคะ โอเค สตูดิโอของเรานะคะ คลิกที่เครื่องสตูดิโอนะคะ แล้วก็ให้ใช้คำสั่งนี้นะคะ ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ พี นะคะ
Kamuza. Aha!
เดี๋ยวขอข้ามเลยนะคะ
Ooh. Mm.
โอเคค่ะ สำหรับ quest สภาพอากาศของเรานะคะ
Mmm.
ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Flash.
หลังจากนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ทำ quest นี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนสภาพอากาศได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกหิมะตกพายุเข้านะคะ ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ
Azumbi. Gbaza?
แต่ก่อนที่จะทำนะคะเราต้องไปซื้อเครื่องปรับสภาพอากาศมาก่อนนะคะ
Mm-hmm.
เครื่องปรับสภาพอากาศนะคะ จะอยู่ในนี้นะคะ ให้เพื่อนๆคลิกที่รูปเก้าอี้นะคะ แล้วก็ให้คลิกที่รีโมท จากนั้นตัวแรกเลยนะคะ เจ็ดหมื่น นะคะ วางตรงไหนก็ได้ค่ะ นอกบ้าน โอเค และสำหรับการเปลี่ยนสภาพอากาศนะคะ ให้เราคลิกที่เครื่องปรับสภาพอากาศนะคะ จากนั้นถ้าเราอยากให้หิมะตกให้เราเลือกข้อนี้นะคะ นี่สโนว์นี้นะคะ ฟึบ นี่ หิมะตกแล้ว ต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากจะให้เป็นตอนกลางวันนะคะ ให้เราคลิกที่เครื่องนะคะ และก็ใช้คำสั่งนี้นะคะ make day นะคะ นี่ก็กลายเป็นหิมะตกในช่วงตอนกลางวันนะคะ ถ้าอยากให้เป็นตอนกลางคืน เราก็เลือกข้อนี้นะคะ นี่ ส่วนถ้าเราอยากให้เป็นฝนตก เราก็เลือก storm ตรงนี้นะคะ นี่ฝนตกซะละ นี่นะคะ ฟ้าร้อง เอฟเฟกต์มาเต็มนะคะโอเค ถ้าเบื่อฤดูฝนแล้วนะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ โอเค เราก็จะให้เป็นอากาศแจ่มใสนะคะ นี่ ก็ปรับได้นะคะ ปรับได้ทุกอย่างเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นก็คือกดไปเลยค่ะ สุ่มไปหรือว่าเราจะให้เขาสุ่มสภาพอากาศให้ก็ได้นะคะ นี่ นี่มาที่หิมะตกนะคะโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเวลาที่เราอัปเดตนะคะ